สวัสดีครับช่อง MUTELU วันนี้จะพามาคุยกับ อาจารย์ ปารณีครับผมเดี๋ยวเจอนะครับ ที่ รำจากหน้าตาบารมีคือผมพยายามบัญญัติศัพท์ให้มันดูเข้มขลังอยู่นะครับว่า รำจาก จิตตะหน้าตาบารมีรำด้วยจิตญาณรำได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับ อาจารย์โอ อาจารย์ปารณีนะครับ สวัสดีครับทีนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์โออาจารย์ปารณีนะครับ เสียงอาจจะไม่ดีนะครับเขาเขาเริ่มรำกัน
ค่ะสวัสดีค่ะเสียงเสียงเริ่มดังแล้ว
อาจารย์ แนะนำตัวก่อนเผื่อคนไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเป็นใครมาจากไหนทำอะไรบ้าง
ค่ะก็เอ่อปารณีนะคะปารณีเอ่อถ้านามสกุลจริงก็กิติโชติรัตน์นะคะหรือปารณีอัปสรสวรรค์
ปารณีอัปสรสวรรค์
ค่ะ
อัปสรสวรรค์นี้เป็นฉายานาม
เป็นฉายา
เป็นฉายานามของนางรำ
จริงๆมีฉายาเยอะมากฉายาหลายฉายาแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เป็นอัปสร
เอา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 ละ ตอนนั้นนี้มีฉายาอะไร
เอ่อ หมอโอโซฮามนตาเทพบำบัด
หมอโห
หมอโอโซฮามนตาเทพบำบัดหมอโอพลังทิพย์บำบัด
อ่า
หมอโอสิริลักษณ์มณีมนตา
อ่า
และเออ
คือคือทำทำเกี่ยวกับสายมู
ทำเกี่ยวกับการไม่ไม่ใช่เป็นการบำบัดนะคะบำบัดด้วยคลื่นเสียงบำบัดจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นการบำบัดโอเค เมื่อกี้ลืมสวดมนต์เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาสักตอนหนึ่ง
ค่ะได้ได้ได้
มาสะดุดอะไรถึงมาเป็นนางรำหน้าตะบารมีไปไปเจอที่ไหนหรืออะไรยังไงก่อนหน้านี้ไอ้เดี๋ยวก่อนก่อนหน้านี้เคยชอบรำไหมตอนสมัยงาม
ไม่ ไม่ชอบรำไม่ชอบนาฏศิลป์เป็นวิชาที่ไม่ชอบ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแล้วตอนสมัยทำงานออฟฟิศนี้ไปรำหน้านาคบ้างไหม
ไม่รำหน้านาค ก็รำแบบเล่นๆนะคะรำแบบเออเล่นๆทั่วๆไปอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รำแบบนี้เป็นอ่ะ
อ่า แล้ว ส่วนนาฏศิลป์นี้ไม่ไม่เข้าหูเลย
ไม่อ่ะไม่ตอนเรียนก็ไม่ชอบเรียน
อ่า
อ่า
แล้วเสร็จเรียบร้อยไปสะดุดหรือไปไปสะดุดหินก้อนไหนหรือธรณีประตูตรงไหน
อ๋อไปงานไหว้ครูน้องน้องเอ่อน้องคนหนึ่งเขาเป็นแบบประมาณกลุ่มกลุ่มแบบร่างร่างทรงอะไรเงี้ย
ที่ไหน คนมีองค์
อ่าคนมีองค์อ่า
ครับ
นั่นแหละก็ไปแล้วแล้วเราก็เอ๊ะเราก็จะไปไปรำแล้วเราก็เห็นเขาบอกกล่าวอะไรเงี้ยคนที่จะไปรำเขาบอกกล่าวก็เลยถามว่า พูดว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราก็ใช้คำพูดไม่เป็นเนาะ
อ่า
<laughs> ก็แบบว่าก็แบบประมาณขอ ขอครูบาอาจารย์
ครับ
ให้มาแบบประสิทธิแบบกายเนื้ออะไรของเราประมาณอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะ
อ่า
อธิษฐานจิตเองเหรอ
ใช่เขาว่าเขาให้เราพูดอ่าเขาให้เราพูดอะไรอย่างนี้พอพูดเสร็จพูดเสร็จแล้วพักหนึ่ง ร้องไห้ พอพูด
ร้องไห้ระหว่างนั้นเอง
ระหว่างที่ที่พูดเสร็จอ่ะก็คือแบบ เราก็ยังคิดว่าเราจะรำยังไง
อ่า
ก็ยังคิดท่าไม่ออกว่าเราจะรำท่าไหนตอนแรกก็ไปอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเราก็ร้องไห้ ร้องไห้ออกมา
ร้องไห้ในงาน
อ่าร้องไห้ตอนที่คนเขารำอ่ะเราอ่ะร้องไห้
เรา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 แต่งตัวนุ่งกางเกงอะไร
เราแต่งชุดพราหมณ์
แต่งชุดมาสีขาวไป
ใช่
อ่าแล้วไปรำงานแรก
ใช่ก็คือไปไปรำที่นั่นแต่รำไปร้องไปรำไปร้องไปอ่า
แล้วเรารู้สึกตัวไหมครับ
รู้ค่ะรู้แต่ว่ามันคุมไม่ได้
อ่า
อือหือ
อ่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ก็พอพอเราเสร็จแล้วเราก็
ไอ้คนที่ไปกับเพื่อน สามีหรือใครไปกับเรา
เอาเพื่อนเพื่อนก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่ไปทำพิธีกรรมอะค่ะอ่ะฮะ
ดีนะสามีไม่ไป
ไปงานไหว้ครูเขาไปงานไหว้ครู
ไปงานไปงานไม่ถูกเสร็จแล้วแล้วรำครั้งนั้นเรารู้สึกยังไงที่
ครั้งนั้นก็ก็ดีใจเอ๊ะเรารำได้อะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยอยากลอง <laughs> ก็อยากลองเราก็อยู่บ้านเราก็เลยพูดแบบที่เขาให้พูด
ฮะ
<laughs> ก็พูดพูดแบบไหว้ไหว้ปู่ก็คือรำถวายปู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยวก่อนพูดตามที่เขาให้พูด
ใช่ก็คือเขาแนะนำว่าเราต้องพูดแบบนี้นะให้ครูบามาให้ครูอาจารย์มาเป็นสิทธิ
อ่า
อ่าเหมือนกับ เอ่อให้ให้แบบว่าใช้กายเนื้อกายหนังกายเนื้อเราอะไรในการไล่รำอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะ
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วจำที่บ้านเลย
ก็รำที่บ้าน
อันนี้ปัญหาอยู่ที่สามีเขาเข้าใจเราไม่เข้าใจ
เอาไม่ไม่ไม่เขาเขาเข้าใจทุกอย่าง <laughs> เขาเขาอาจจะ คงแล้วแหละเขาเออเขารำได้แล้วแหละ
เขารำได้
อ่ะก็รำก็รำที่บ้าน
พอรำที่บ้าน ครับ
และตอนนี้ก็ไปที่วัดหนึ่งที่อุดร
เดี๋ยวก่อนเพื่อนไปเองหรือหรือเขาเชิญไป
อ๋ออันนั้นไปทำพิธี
อ่า
ไปทำพิธีที่อีกที่หนึ่งแล้วก็แวะไปวัดที่มีแถวอุดรผมก็จำวัดไม่ได้
ครับ
เอ่อไปแล้วก็ไป ไปหาแม่แม่แม่ย่าก็ไปจับมือแม่ย่าบอกว่าแม่ย่าจับจับมือ
แม่ย่าที่อุดรเลยนะ
แม่ย่าใช่แม่ย่าศรีปทุมมากับปู่ศรีสุโธ
ที่ ที่ที่บ้านดงอ่ะนะหรือที่คำชะโนดไหมไม่ใช่
ที่ ใกล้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 ๆคำชะโนดอะจำชื่อวัดไม่ได้วัดป่าอะไรนะ
ครับ
อ่านั่นแหละคือจำจำชื่อวัดไม่ได้
ครับ
แล้ว ก็ไปจับมือแม่ย่าบอกว่าแม่ขอให้แม่ย่าช่วยสอนท่ารำให้หน่อย
ครับ ประสิทธิวิชาท่ารำให้
ใช่ว่าถือท่ารำให้ อ่าพอหลังจากจับมือแม่ย่าเสร็จ
ไอ้ตอนนั้นขนลุกมาหรือเฉย
เฉยๆไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกอะไรนอกจากว่าจะนั่นจริงๆถึงจะขนลุกก็ก็จับมือแม่ย่าแล้วก็ไปตรงปู่
ครับ
แล้วก็พอไปตรงปู่เสร็จแล้วก็มีเอ่อน้องเขาทักมา
ไอ้ไอ้น้องเขาทักหรือใครคนไม่รู้จักหรือคนรู้จัก
ยิ รู้จักรู้จักอ่าอยู่ดีเขาก็ก็ทักว่าวันนี้ยิ้มสวยจัง
อ่าเขาทักว่าไง อ่า
เราก็ตะกิกตะกิกเอ๊ะ มันเหมือนไม่ใช่คำพูดเขา
อ่า
แล้วก็สักพักหนึ่งก็เลยเดินเดินไปหาเขา
อ่า
แล้วสักพักนึงก็ร้องไห้
อ่า
ก็ร้องไห้โอ้ก็ร้องไห้ออกมา คือหลังจากไหว้ปู่ศรีสุโธเสร็จก็ร้องไห้เขาก็เลยบอกว่าให้เพื่อนอ่ะเปิดเพลงให้ไม่งั้นก็ไม่หยุดร้องพอเปิดเพลงอะโอก็ไปรำหน้าปู่พอรำเสร็จโอก็หยุดร้องไห้ <laughs> ก็เราวันนั้นก็วันนั้นใส่ก็ใส่ชุดเสื้อเหมือนชุดปฏิบัติธรรมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนรำวันนั้นเลย ชุดสีขาวคล้ายๆนั้น
อ่ะชุดสีขาว
คือคนที่ไปรำที่นั่นเขาจะไม่ไม่รู้สึกว่าเป็นคนผิดแปลกอะไรเพราะว่าหลายคนไปรำที่นั่น
ก็คิดว่าอย่างนั้น <laughs> แต่วันนั้นใส่ใส่ชุดไอ้นี่ไงก็เลย
อ่าพอรำเสร็จเรียบร้อย พอรำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ก็รำเสร็จก็ ก็ก็รำเริ่มเริ่มเริ่มจะแบบว่าจะแบบไปตรงนู้นไปบ้านนู้นบ้านนี้ไปดูไปดูสถานที่ที่จะทำบวงสรวงแล้วเจอปู่ก็ขอรำให้ปู่นะอะไรเงี้ยเออก็รำแล้วตอนนี้ก็มาได้งานมาได้งานรำครั้งแรก
ครับ เดี๋ยวก่อนตอนแรกอ่าครูอาจารย์ครูโอเนี่ยก็รำไปถวายตามศรัทธาเราไปเรื่อยๆ
ก็รำรำที่บ้านนั่นแหละบางทีก็ซ้อมรำเปิดเพลงรำเองเลย <laughs> แต่ว่าท่าท่ามันก็ยังไม่ได้สวยอะไรอ่าฮะ
อ่า แล้ว อ่า แล้วเรารำไปรำเนี่ยทุกวันทุกครั้งเนี่ย อาจารย์โอไปรำเขาเรียกไปรำเปิดอะไร
อะไรนะคะ
ไปไปรำเปิดพระแม่เราตานีหรือรำอะไร
เอ่อครั้งแรกที่ไปรำรำถวายปู่ศรีสุโธ
ครับผม
ที่วัดป่ามั่นเจริญบัวธรรมตรงนนทบุรีอะค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
เสร็จอันนั้นเขาเชิญไป
อันนั้นเขาเขาแบบว่าเออเขาบวงสรวงแล้วเขาบอกว่าไปรำให้หน่อยคือรู้เขารู้จักกันแต่เขาก็ให้ค่าครูเรานะ
เขาจ้างไป อ่า ครับ อ่าเขาค่าเราไป
ใช่เขาก็ให้ค่าครู
แล้วตอนแรกรู้สึกไงที่ได้รำแล้วเขาให้ค่าครู รู้สึกยังไงกับ
ก็ตอนแรกก็ยังได้ตอนจะกลับอะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้ด้วยซ้ำวันนั้น <laughs> แล้วพี่ๆเขาก็ส่งมาให้
อ่า อ่าอ่า เขาช่วยค่าน้ำมันรถ
อ่าก็บอกว่าช่วยค่าน้ำมันรถอะไรอย่างนี้อ่าฮะ
อ่า รำไปรำมาจนจนทำเป็นหน้าที่หรือเป็นอาชีพเป็นไง
ก็ เหมือนเหมือนรำตามตามวาระว่าแต่ละที่ที่ไหนที่เราเคยไปอ่ะเราก็ต้องไปรำอ่ะ
อย่างกับที่ผมเห็นคลิปของอาจารย์ไปรำต่างๆเนี่ยเขาติดต่ออาจารย์มาเพราะอะไร
อ่าอันนั้นก็คือไปตั้งศาลบ้าง
อ่า
ไปตั้งทำพิธีทำพิธีกรรมอ่าก็จะรำให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำ
ก็จะถามเขาว่าอยากถอนศาลจะถามเขาว่าเอานางรำไหมเขาก็จะเขาถ้าเขาเอาเราก็รำให้
เฮ้ย คือเราเป็นเจ้าพิธีถอนศาลหรือมีเพื่อนไปถอนศาล
ก็ทั้งกลุ่มอะค่ะอ่าก็ทำเป็นทีม
อ่า ไปทำพิธีแล้วเราเป็นคนรำ
ใช่ เราเป็นคนรำ
และในคณะนั้นรำได้ทุกคนไหม ในในในกลุ่มของอาจารย์โอเนี่ยทำรำได้ทุกคนไหม
คือคือ ในกลุ่มผู้ชาย
เพราะกลุ่มพราหมณ์ทำพิธีส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย
<laughs> ใช่ และในกลุ่มก็มีโอเป็นผู้หญิงไง
อ่า อาจารย์อาจารย์โอ เป็นมีการรวมกลุ่มกันตอนไหนเป็นเรื่องเป็นราว
รวมกลุ่มตอนประมาณปีที่แล้วก็ไปเจอกันที่วัดเขานาควิวัฒน์
ครับผม
อ่าแล้วก็ เอ่อก็รวมตัวกันตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
อ่า
ค่ะก็รวมรวมเป็นกลุ่มนี้ขึ้นมา
รวมตัวเป็นกลุ่มรับงานบวงสรวงหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลารับรวมกลุ่มนี้เราคุยกันเป็นเหมือนกับธุรกิจไหม
ก็ก็เหมือนกับว่าธุรกิจไหมก็ไม่เชิงธุรกิจนะคะอ่าฮะ
ครับผม อ่ะ ไปไปไปตกลงกันว่าฉันทำหน้าที่นี้ฉันทำหน้าที่นี้ตามคนถนัด
ใช่ก็ส่วนมากโอจะเป่าสัง
เป่าสังไอ้ก็โอ้ไม่หัดเป่าสังยังไง
<laughs> ไม่ได้หายค่ะก็เป่าได้เอง
เป่าได้เองเหรอ
ใช่ก็เป็นเจ้าพิธีเอ่อเรียนพิธีกรรมมา
อ่า
คือเขาจะบอกว่า ของเก่ามากกว่าถ้าถ้าบางคนเคยเป่ามา
คนถ้าคนไม่เป่าไม่เคยของเก่าเป่าไม่ได้
ถ้าไม่เคยมีหน้าที่ตรงนี้มาก็อาจจะเป่าไม่ได้
ครับ
อ่าเพราะบางคนก็อาจจะเป่าไม่ได้แต่ร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยอ่านโองการได้อ่านฉับเสภาได้เพราะอ่าแต่ส่วนมากพิธีกรรมจะเป่าได้เกือบทุกคนนะคะ
คนเป่าได้ทุกคน
เกือบเกือบนะคะอ่าฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตอนเป่านี่เราต้องใช้พลังเยอะไหมหรือใช้พลังปกติถ้าคนเป่าถ้ามีคนมี
ก็ต้องมีพลังนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าการออกแรงเป่ามันก็ไม่ได้มันไม่ได้ไม่ได้มากค่ะอือ
ไม่มาก โอเค อ่าพอเป่าสังเสร็จแล้วก็รำ
ใช่ค่ะก็คือทำคือเหมือนกับว่าทำพิธีอ่านโองการอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมถวายของ
ใครอ่านครูครูเป็นเป็นคนอ่านไหม
เออจะนานๆจะได้อ่าน
ถ้าไปคนเดียว
<laughs> นอกนอกจากว่าไปคนเดียวทำคนเดียว
ทำคนเดียว
ใช่มีมีสองงานอ่ะมีเออสามสามงานที่ได้ทำคนเดียวทั้งอ่านโองการทั้งลำ
โง่ครับ ถามตรงๆเราสร้างความเชื่อถือให้เขาได้ยังไงหมายถึงว่า คือเขาถามว่าพิธีกรรมนี้เรามองว่าเป็นของผู้ชาย
อ่าฮะ
แต่ทำไมเดี๋ยวนี้เห็นผู้หญิงทำไม่น้อย คือคือเขาเชื่อมั่นหรือว่าเราทำถึงนะเราทำถูกต้อง
เขาก็ต้องเชื่อเราก่อนอ่ะ
ครับ
เออว่าเราทำได้อ่ะ
อ่า
คือค่ะคือ ยังไงล่ะก็อย่างที่ที่แรกที่โอไปทำทำคนเดียวอ่ะ
อ่าได้ก่อนเออ
เออเขาก็เขาก็เชื่อโออ่ะแล้ว
ตอนตอน ตอนออกงานคนแรกคนเดียวเนี่ยตอนแรกเราออกเป็นหมู่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ออกคนเดียวนี่เราประมาทไหม
ไม่
หรือมันมันอยู่ในสายเลือดใช่ไหม
ไม่ก็คือเราบอกว่าคือเหมือนกันเราก็บอกครูบาอาจารย์
ครับ
เหมือนเรามีครูอ่ะอยู่อยู่ด้วยพอแบบเริ่มขนลุกแล้วเอามั่นใจแล้วมั่นใจนะครูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าครูอยู่แล้ว
ครูอยู่แล้วเราเราอ่านโองการไปเราขนลุกไปอ่านโองการไปขนลุกไป
ครับ
อ่าแล้วเราก็นั่นแหละคือทุกอย่างทำตาม step หมด
โครงการนี้เราต้องฝึกนานไหมหรือหรือหรือเรา
ไม่ โองการก็ก็เปิดตำราได้ใช่
เปิดตำรา แล้วเราต้องซ้อมไหม
คือถ้าถ้าได้อ่านมันจะเพิ่มความคล่องใช่ไหมแต่ถ้าถ้าเราแบบอยู่ดีไปเปิดมันอาจจะมีตะกุกตะกักบ้าง
คือคือคือเรา อ่า อ่า
อ่าเราก็ต้องอ่านของเราได้อยู่แล้วอย่าเออ
มีคนไม่ถูกเชื่อไหมว่า
<laughs> คือคือมันมันก็ต้องแบบอ่านคือมันก็ต้องผ่านการอ่านมาบ้างแหละ
อาจารย์อ๋อ
ค่ะ
มีมีเสียงเสียงกระซิบกระซาบมั้ยโอ้ยเอาผู้หญิงมาจะได้เรื่องเหรอมีไหม
มันแล้วแต่บางคนนะบางแบบถ้าคนเอ่อบางคนก็บอกว่าอยากได้ผู้ชายที่อ่านโองการเออแต่คือเดี๋ยวนี้ก็ผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกันอะ
อ่า โอ้โห ไอ้ที่ไปไกลๆนี่เขาเห็นผลงานหรือเห็นฝีมือที่ถูกเชิญไปเห็นลงลิฟต์ยาวเลยว่าไปโน่นไปเนี่ยเนี่ย เป็นลูกเป็นคนที่เขาเป็นลูกศิษย์หรือบอกบอกต่อหรือเขาเห็น
อ่า ก็บอกต่อด้วย
เออ
อ่าเขาก็มาดูมาดูในเฟซด้วย
ในเฟซด้วย
ใช่
เข้าไปดูเองอ่ะงานงานเล็กที่สุด ไปบวงสรวงอะไรเล็กที่สุดเลย
บวงสรวง อ๋ออะไรที่สุดเหรอเป็น
ไอ้ที่ เป็น
เลขถอนศาล
ถอนศาลพระภูมิ
ถอนศาลพระภูมิแต่เป็นที่โล่งกี่ตารางแบบเขาจะทำอพาร์ตเมนต์อ่ะ
อ่า
อ่าคือเป็นที่โล่งแบบนี้เลยอ่ะ
อ่า
แต่ใหญ่กว่านี้อีกนะคะอ่าใหญ่กว่าใหญ่กว่านี้นั่นแหละอันนั้นอ่ะที่ที่เล็กที่สุดเพราะว่าเพราะว่าแค่ถอนศาลไง
อ่า แค่ถอนศาลก็
<laughs> ใช่
เห็นไปบวงสรวงบ่อน้ำมันบวงสรวงปั๊มบวงสรวงอะไรนี่มันเกิดยังไง
อ๋ออันนั้นมีของ อีกทีมหนึ่ง
อ่า
ของอาจารย์อีกท่านหนึ่งเขาเป็นเจ้าพิธีแต่โอไปเป่าสังกับไปรำใช่
อ่า ก็เป่าตัง อ่า พวกนี้เวลาอย่างกับที่นครปฐม
ค่ะ
อันนั้นงานอะไร ไอ้งานต้นไทรนั้นของอาจารย์
อ๋อต้นไทรของอีกทีมงานหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าเป็นนางรำมันได้มันไปได้หมดอ่ะ
อ่า อ๋อ
<laughs> เป็นนางรำก็ไปสับไปกับได้ได้กับทุกๆโหรา
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ที่กำแพงแสนนั้นก็คือเขาจะเปิดศาลต้นไทร
เขา เขาบวงสรวงแก้บน
อ่า
ใช่เขาเหมือนเขา เขาไปขอแม่แม่ต้นไทรแล้วเขาถูก
อ่าเขาทุกที
เขาได้ยอดตามที่เขาต้องการเขาก็เลยแก้บน
อ่า
ก็เลยไปบวงสรวงแต่ว่าเขาตั้งศาลด้วย
แล้ว
เออ
เขาไอ้พวกนี้เขาได้เป็นล้าน
ใช่ก็ได้
คือคือทั้งหมดคนที่มาจ้างครูโอเนี่ยนะครับเขาต้องได้เป็นล้าน
<laughs> ไม่คือเขาใช่เขาเขาก็ขอจากแม่นั่นแหละแม่แม่ต้นไทรให้เขาแต่ว่าเจ้าวิธีก็เป็นคนรู้จักกับเขา
อ่า อ่า
ใช่ไหมคือรู้จักรู้จักบอกต่อกันแล้วแล้วเจ้าวิธีก็ก็เป็นแบบศิษย์ชมรมเดียวกัน
อ่า อ่า
อ่าเขาก็เห็นโอลำเขาก็เลยให้โอไปลำให้อือหือ
อ่า ตอนลำนี่เราเราเราลำด้วยจิตจิตญาณเลย
แล้ว ใช่ค่ะ
ถ้าลำนี้มันออกมาเอง
ใช่ค่ะ
คือแต่ละที่เนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่เจ้าที่ด้วยเจ้าที่จะอ่อนหวานเจ้าที่จะ เอ่อยังไงอะเข้มแข็งเจ้าที่จะสุภาพอะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่เจ้าที่
งานที่ไปร่วมงานใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยววัน พรุ่งนี้ที่ผมจะไปพานทองงานใหญ่ๆเนี่ยมีงานเป็นงานแบบไหนที่มีนางรำเต็มไปหมดเลย
นางรำเต็มไปหมด
ไม่มีนางรำหลายคณะไปรำ
ใช่
เคยเคยไปไหมงานลักษณะนี้ที่เขาเชิญนางรำหลายคณะ
เดี๋ยวนะ ส่วนมากโอบไปคนเดียว <laughs> แต่ว่ายังยังไม่เคยไปกับ คณะเยอะๆอืม
ตอนนี้ ใครออกแบบชุดให้ คือชุดเนี่ยไม่ได้มีขายทั่วไปนะครับต้องสั่งตัดหรือว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะต้องใส่ชุดนี้หรือใส่ชุดนี้ใครออกแบบชุดให้
หมายถึงออกแบบว่าวันนี้จะต้องแต่งอะไร
เนี่ยชุดนี้แหละชุดนี้เนี่ยใครออกแบบ
ชุดนี้ออกผู้ชายต่อเขามา
อันนี้บูชาต่อเข้ามา
ใช่บูชาต่อบูชาต่อเข้ามา
อ่าถ้าถ้าเป็นชุดของอาจารย์โอเลยแบบ ที่เป็น
อ่าก็
original ของอาจารย์เนี่ยเป็นชุดไหน
สีขาวส่วนมากชุดโอจะเป็นสีขาว
อ่า
อ่าสีขาวก็สีฟ้าที่โอใส่อยู่ประจำ
อ่าใคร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 ออกแบบให้
อ่า ก็
หรือหรือหรือชุดนี้มันใส่แล้วมันมัน work
ก็จะดูจะดูดูในแบบดูในแบบทั่วๆไปแล้วก็จะบอกเขาว่าเอาเอา แบบมีแขนไม่มีแขนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าก็ให้เขาตกแต่งให้แล้วก็ส่วนมากจะบอกว่าเอาตามจิตตามจิตของคนที่ตัดเลย
เฮ้ย ไปตามจิตว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะฉันจะแบบ
คือ ตามจิตเลยว่าว่า ว่าเนี่ยต้องแบบไหน
เออมันแล้วมันถูกใจไหม
อ่า ถูกใจใส่ได้พอดีด้วย
ใส่ได้พอดีด้วยเอ้ร้านพวกนี้อย่างชุดเสื้อผ้านี่เขาจะมีร้าน
ใช่ ของโอ
ร้านตัดชุดแต่งงานหรือร้านตัดชุดไทย
โอตัดโอตัดกับร้านของครูหญิง
อ่า
ครูหญิงนิชาที่ครูเขาก็เป็นนางรำเหมือนกัน
เขาเป็นนางรำเหมือนกันอ๋อแสดงว่าเขาต้องรู้
ใช่ที่ที่อ่าใช่ค่ะ เขาอะก็คือถ้าสายปฏิบัติเหมือนกัน
อ่า
มีจิตจิตญาณเหมือนกันเขาก็จะสื่อกันได้
เขาเขาเขาตัดให้สวยพริ้งอย่างนี้ได้เลย นี่นะครับไอ้ชุดนี้ซักกี่กี่วันซักทีกี่วันซักที กี่งานซักที
ก็ได้มาซักเลยก็คือพอเสร็จงานก็ซักเลย
พอเสร็จงานนี้ซักเลย
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามัน
โอ้โหมือ
เหงื่อมันเยอะเพราะว่ารำหลายเพลง
อย่างอย่างครับแต่ละงานรำกี่เพลง
มีรำมากสุดเก้าเพลง
เหนื่อยตายเลยเหนื่อยไหม
ชอบ <laughs> ถามว่าเหนื่อยไหมเหงื่อเหงื่อก็ก็ก็เหนื่อยเหงื่อออกแต่ว่าข้างในเขาชอบก็คือแบบพอเจอแสงอาทิตย์อะเราก็มีพลังอะอือหือ
เวลาที่รำมีเช้าสายบ่ายเย็นค่ำมีมีหรือมีมีตลอดเลย
ค่ะ ไม่เรารำแค่ช่วง
ช่วงมีแสง
สิบเอ็ดโมงช่วงกลางคืนนานๆจะมีกลางคืนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะเป็นกลางคืน
เนี่ย ก็คือช่วงเย็น
ส่วนมากงานโอจะเช้า
เช้าจะเช้า
ใช่
นี่ครับ อาจารย์โอครับ รับทำอะไรบ้างฟังไว้นะครับสำหรับคนจะติดงองานให้โฆษณาเต็มที่เลย
<laughs>
มีอะไรบ้าง จัดพิธีบวงสรวงทุกชนิด
ก็ ใช่ค่ะพิธีกรรมบวงสรวงทุกชนิดแล้วก็งานรำถวาย
อ่า ครับ
ค่ะรับเป่าสังนะคะคือคืออยากจะให้ไปเป่าสังอย่างเดียวก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเป่าสังอย่างเดียวไปยังไปเชิญไปเป่าสังเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ผมต้องผมต้องเสียค่ารถให้เท่าไหร่
ค่าเป่าพันห้า
อ่าฟังไว้เลยนะครับค่า
ค่าเป่าพันห้าแต่ว่าค่าค่ารถต่างหาก <laughs> ใช่ก็คือตามระยะทาง
แล้วแต่ระยะทาง เฮ้ยอย่างนี้แฟนมาด้วยไหม
ไม่ค่ะไม่ คนเดียว
คนเดียว
ใช่
ไปคนเดียวครับ
ไปโคราชไปก็ไปคนเดียวอ่ะฮะ
ไปไปไป
ขับรถไป
ใต้สุดใต้ใต้สุดไปถึงไหนพี่
ใกล้สุด
ใต้สุดเลยไกลสุดเลยไกลสุดภาคใต้อ่ะ
ใต้สุด ใกล้สุด เออ
เห็น
พิษณุโลก
เอ้ย
ไปไหมอ่ะเชียงใหม่ก็เคยไป
เชียงใหม่ก็ไป
แต่ว่าไปเป็นทีมไปรถตู้ไง
อ๋อ
อืม
ไปไปไปฐานะนางรำหรือเปล่าจ๊ะ
ไปเป็นก็คือในกลุ่มพิธีกรรม
อ่ะ
เลยทั้งบวงสรวงทำทุกอย่างเลย
เคยเคยไปจัดการบวงสรวงใหญ่ๆขนาด ในกลุ่มของ
ในกลุ่ม
อาจารย์
ใหญ่ขนาดไหนก็น่าจะเป็นที่เชียงใหม่อ่ะที่ของพระนเรศวร
ครับ ครับ
อืม แล้วก็ที่หนองคายนั่นก็ใหญ่
ครับ
แต่ว่าเขาจัดเขาจัดเครื่องบวงสรวงเองเราไปอ่านองค์การอืม
ครับ อาจารย์โอโอไปไปอารมณ์การหรือเพื่อ
โอไปเป่าสังก็ไปรำ
ไปเป่า ไปเป่าสังกับไปลำ
อืมคือมีการพิธีก็เป็นผู้ชายอะค่ะ
เดี๋ยว ฟังนะครับผู้หญิงกับผู้ชายเป่าสัง คนละเสียงกันนะครับ โอ้โหตอนตอนหยิบมาเป่านี่เรารู้สึก ตอนหยิบสังมาเป่าครั้งแรกหรือหรือ
ตอนเอาตอนแรกโอโอยังเป่าสังไม่ได้นะวันแรกที่โอได้สังมาโอยังเป่าไม่ได้แต่ลูกเป่าได้ <laughs> ลูก
ลูกลูกโอ ไอ้นี่นะครับมีลูกแล้วนะครับอย่าคิดอกุศลนะครับมีลูกแล้ว
<laughs> ตอนนั้นลูกลูกลูกประมาณสักเจ็ดแปดเจ็ดขวบแล้วมั้งเขาเป่าเป่าเขาเป่าให้โอแล้วเขาก็สอนโอเป่า
ลูกลูกสอนให้เป่าลูกเขาเป่าได้เลย
เขาเปิดเขาจับมาเขาเป่าได้เลยเขาจับสังออกมาเนี่ยเขาเป่าเขา
คือคือถ้าถ้าคนไม่มีของเก่าเป่าไม่ได้
ก็คิดว่าประมาณนั้นเพราะว่าอืมถ้าถ้าเราความเชื่อโอนะ
อ่า
อืม
นี่นะครับอาจารย์ปาริ
ปาระนี
ปาลนีนะครับคือเจอแต่ในเฟซนะครับเจอนะครับนี่ขอบคุณที่ส่งคลิปลำมาให้
ค่ะ
นี่ผมเอาคลิปลำของอาจารย์มาเปิดช่องเป็นมงคลทุกเช้า
โอ้สาธุค่ะ
นี่นะครับ ใครจะติดต่องาน งานลำงานเป่าสังงานถอนสารเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสี่สี่สี่
เก้าสี่สี่สี่
ค่ะ
ชุดบวงสรวงถอนสารถูกสุดเท่าไหร่ สมมติว่าผมจะไปถอนศาลพระภูมิบ้านผมอ่ะ
อืม ชุดบวงสรวงถอนศาล
อ่าถอนศาลเนี่ยถอนศาลเนี่ยกี่ตังค์
อ่า ประมาณหกพัน
หกพัน
ถอนค่ะ
ถอนศาลหกพันตั้งศาลเท่าไหร่
ค่ะ ถ้ารวมทั้งหมดอะประมาณอะตีว่าประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้า
ใช่
ศาลพระภูมิหามาเอง
อันนี้อันนี้แค่เครื่องบวงสรวงนะ
แค่เบื้องสูง
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเจ้าพิธีนะคะ
อาจารย์พิธีเท่าไหร่
อ่าถ้ารวมๆแล้วอะประมาณสามหมื่น
สามหมื่น
ค่ะ
อ่ะทำแล้ว
ถ้ารวมทั้งเอ่อทั้งหมดเลยนะทั้งของแต่จริงๆก็อยู่ที่ลูกค้าด้วยว่าเขามีงบเท่าไหร่
อ่ะ
ใช่
โอครับอาจารย์โอครับ
ค่ะ
ทำไมคนถึงยังเชื่อสิ่งเหล่านี้อยู่ในยุคปัจจุบันหรือสิ่งเหล่านี้มันมีจริงแต่สัมผัสไม่ได้
คือมีจริงมีจริงแต่บางคนก็สัมผัสไม่ได้
มีจริง อ่า
มองไม่เห็นอย่างโอ้มองไม่เห็นอะ <laughs> มองไม่เห็นมองไม่เห็นอย่างบางคนว่าเห็นผีเห็นนู่นเห็นนี่เห็นเห็นเห็นเทวดาเห็นอะไรเงี้ยโอ้ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ค่ะแต่จะแบบเออมีขนลุกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่นานๆแบบว่าจะเห็นจะจะสัมผัสได้
อ่ามองไม่เห็น ครับ คือคือผมพยายามศึกษาศาสตร์ด้านนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
อยากจะรู้นะครับเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีก่อนจบเนี่ยนะครับ ขอ สักหนึ่งนาทีได้ไหม
ได้ค่ะ
สวดมนต์
มนตา
มนต์มนตาบำบัดฟังไว้นะครับ
นะคะ
เดี๋ยวเราจะทำปล่อยคลิปยาวในวันงาน ฟังเลยนะครับ
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะเจ้าที่เจ้าทาง สถานที่นี้ขอทำการ สวดมนตานะคะให้กับ
ให้กับท่านผู้ชม
ให้กับท่านผู้ชมและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่ตรงนี้นะคะได้ ผ่อนคลายนะคะได้มีความสุขในการฟังคลื่นเสียงนะคะได้ไม่ใช่มนตาค่ะ
มนตาบำบัดนะครับ
ค่ะ
นี่นะ
เอาเลยนะ
ครับ
โอ เรีย รา โซ เรมาเรนิยาราเอนาราเรยารา เอลียาเลมาเลนิฮารนิยาโซ เอนิการนิยารา ฮันนาเรยารา เซ โอมาเรนิฮารนิยาโซราเอนาการนิยารา ฮาเล ราเอนารา เอริยสาราโอมาตารยาสาราเอนาเรนิหารนิยาโซ เอรา ฮาเล รา โอมาเรยาเรอานาโซ ฮานาเร โอ
นี่นะครับ ขอบคุณนะครับที่มา มามามาไล่มนต์บำบัดให้นะครับ ก็คือถ้าอยากจะฟังเต็มๆนะครับไปดูที่ไลฟ์สดทุกวันพฤหัสกี่โมง กี่ทุ่ม
ส่วนมากจะประมาณสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งนะครับเพื่อสัมผัสนะครับหลายคนไม่เชื่อนะครับ
ค่ะ
เชื่อไว้ก่อนนะครับ
ต้องเปิดใจ
ต้องเปิดใจก่อนนะครับคือ
<laughs> ต้องใช้ต้องเปิดใจคือฟังอ่าแต่อาจจะนั่งสมาธิหรือนอนสมาธิฟังก็ได้แต่ไม่ต้องไม่ต้องสวดมนต์ไม่ต้องพุทโธ
ไม่ต้องพูดโทร
ใช้ให้ฟังเสียงเฉยๆค่ะ
นี่นะครับหลายคนหายจากอาการเจ็บป่วยโดยอัศจรรย์นะครับ
แล้วก็ รับ รับสภาวะลองสัมผัสสภาวะว่ารู้สึกอะไรไหมอะไรเงี้ย
ครับ
แต่บางคนก็อ่ะบอกไม่รู้สึกอะไรเลยแต่วันเขาคือหลังจากฟังไปเขาหลับสบายขึ้น
ฟังไปแล้วหลับสบายขึ้นนะครับ ใครบอกคนหลับฝันดีไม่เท่ากับคนหลับสนิทนะครับ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณนะครับอาจารย์ปาละนี ปาละนี
ค่ะ ปารณีค่ะ
ปาละนีอาจารย์โอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี